เฉลยแล้วข่าวคู่รักที่พากันเข้าบ้านที่แท้คือ2คนนี้นั่นเองค่ะ
เล่นเอานักสืบโซเชียลตามหากันให้ควักเลยทีเดียวค่ะสำหรับข่าวเมาส์ข่าวแซ่บของเพจดังอย่างเจ๊มอย108ค่ะที่เพิ่งออกมาทิ้งบอมเปิดประเด็นค่ะว่ามึงเขาพากันเข้าบ้านแล้วอ่ะงานนี้ค่ะหลายคนที่ได้เห็นข้อความนี้จากเพจเจ๊มอยค่ะทำให้หลายคนเกิดความสนใจแล้วก็หูผึ่งอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เจ๊มอยโพสต์นั้นหมายถึงใครนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ข่าวเมาส์นี้ปล่อยออกไปค่ะก็มีชาวเน็ตหลายคนให้ความสนใจและก็เข้ามาคอมเมนต์ซึ่งมีคำใบ้หลุดออกมาเพียบเลยทีเดียวค่ะซึ่งล่าสุดในวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีชาวเน็ตตาดีตาไวค่ะแถมความจำยังดีเป๊ะมากๆค่ะบังเอิญไปเห็นรูปของสาวมายด์ณภศศิที่ลงเอาไว้เมื่อ 2 วันที่แล้วค่ะดันไปเหมือนกับภาพของบ้านหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่เขาใหญ่ที่เจ้าตัวเคยลงไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเรียกได้ว่าเป๊ะมากจริงๆค่ะขณะที่ชาวเน็ตค่ะยังคงทำงานเป็นนักสืบกันอย่างต่อเนื่องค่ะได้มีการจับผิดภาพเปรียบเทียบภาพแบบช็อตต่อช็อตเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านโต๊ะหรือว่าทีวีมูลี่บอกเลยว่าเหมือนกันเป๊ะๆค่ะซึ่งโพสต์ดังกล่าวของสาวมายด์ก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยค่ะว่าเราเป็นคนตรงๆนะตรงนี้ยังว่างรอคนข้างๆมาเติมเต็มนั่นเองค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่ของหนุ่มสงกรานต์และก็สาวมายด์เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองค่ะเพราะว่าเคยถูกโยงว่าซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่ด้วยความที่มีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันและมีภาพเคยไปสถานที่เดียวกันวันเวลาใกล้กันออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าการลงรูปแบบนี้จะเรียกว่าเป็นการเปิดตัวได้หรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าไงต้องรอติดตามมาต่อไปค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้นั่นเองค่ะถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ